ครับ เดี๋ยวผมไปตลาด เอาหมึกไปย่างก่อนมีหมึกอะไรบ้าง เอาหมึกเอากุ้งไปย่างก่อน หมึกนี่ดีกว่าลองดู หมึกอันนี้โลละสองร้อยแปด สิบ ไปลองดูดิจะอร่อยไหม กระดองป่ะ ลายกระดอง สองตัวพอ เออเออ สามตัวดีกว่า ไม่เยอะเอาสองตัว หมึกย่างถ้าย่างเอาแบบกินอร่อยก็เป็นกระดองได้หนวดได้ครับพี่แต่ถ้าเป็นพวกนี้มันจะเหนียวนิดนึงใช่ครับแต่ถ้าเป็นพวกนี้มันจะกรอบมันจะกินอร่อยกว่า
หมึกกระดอง สองตัวเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบสี่โอเคครับ
นี่นะครับปลาหมึกที่ซื้อตลาดตลาดมาเฮาสิมาล้างน้ำ เดี๋ยวไปหมักก่อนย่าง ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างแล้วก็ บั้งบั้งไว้หน่อย บั้งให้ น้ำหมัก เข้าเนื้อนะครับ นี่ได้มาสองตัวใหญ่ๆ หมึกกระดอง นะครับ ล้างสะอาดแล้วเดี๋ยวเอาไปหมักนะครับ แล้วค่อยอบ แล้วเราก็หมักซอสนะครับเอาซอสมาหมัก ใส่ลงไป หมักซอสทิ้งไว้ก่อน ผมจะใส่ ซอสกับน้ำมันหอยนะครับเพื่อความกลมกล่อม ลงไป โอเคนะครับเนี่ย หมักหมัก หมักทิ้งไว้ หมักทิ้งไว้เดี๋ยวจะเอาไปย่างนะครับ แซ่บๆครับมันแซ่บๆย่างปลาหมึก ย่างปลาหมึกกระดองครับผม มามา แซ่บๆไปแล้วประมาณเข้ามา <coughs> อบหม้ออบความร้อนนะครับนี่ครับ บ่มีเตาถ่านครับเตาถ่านมันดังยากเอานี่เลยหม้ออบความร้อน รสชาติอาจจะบ่เหมือนปิ้งปานใดบ่เหมือนปิ้งบ่เหมือนย่าง แต่ก็โอเคครับ ลองเบิ่ง ตั้งไว้ที่ยี่สิบนาที เดี๋ยวหม้ออบความร้อนก็จะทำงานของมันเอง อบย่าง โอเคครับผม นี่ครับยี่สิบ ยี่สิบนาทีก็ สุกแล้ว บ่ต้องเอา ไหม้หลายครับ เดี๋ยวมัน มันเหี่ยวมันน้อยบ่เป็นตากินมันแข็งครับนี่แหละเอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆนะครับอ่ะได้การแล้วเนี่ยสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งทีหลัง หั่นแล้วสวยงามปานใดพอหั่นแล้วครับได้คือได้เนื้อขาวๆน่ากินน่ากินครับ นี่แหละสวยงาม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดโน่สุดยอด ลองเบิ่งลองเบิ่งนี่ สุดยอดความอร่อยปลาหมึกกระดอง อืมแซ่บแซ่บมามาครับมาแล้วแล้วย่างหมึกกระดอง นี่เตรียมแล้ว